วิธีตัดกามราคะ การตัดกามราคะนั้นมีหลายวิธีขึ้นอยู่กับความเหมาะสมกับบุคคลและบริบท แต่หลักๆ จะมุ่งเน้นไปที่การฝึกสติพิจารณาไตรลักษณ์และละกิเลส แนวทางปฏิบัติ ฝึกสติ ฝึกการมีสติอยู่กับปัจจุบันสังเกตความคิดความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสินหรือปรุงแต่งเมื่อกามราคะเกิดขึ้นให้เรารู้เท่าทันสังเกตว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรอยู่ที่ไหนและดับลงอย่างไรการฝึกสติจะช่วยให้เรามีความตระหนักรู้ ไม่หลงไปกับกามราคะและสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติ พิจารณาไตรลักษณ์ พิจารณาว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์ล้วนเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้แปรเปลี่ยนอยู่เสมอ และเป็นทุกข์การพิจารณาไตรลักษณ์จะช่วยให้เรามีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ไม่ยึดติดกับกามราคะและเห็นว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่มายา ละกิเลส กิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์การตัดกามราคะจึงต้องละกิเลสวิธีการละกิเลสมีหลายวิธี เช่นการศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมการรักษาศีลการทำบุญการช่วยเหลือผู้อื่นการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและอื่นๆ แนวทางปฏิบัติเพิ่มเติม หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น หลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นกามราคะ เช่นภาพยนตร์เพลงสื่อลามกอนาจารสถานที่อบายมุขและอื่นๆหมั่นศึกษาธรรมะ ศึกษาธรรมะเกี่ยวกับกามราคะไตรลักษณ์และมรรคผลจะช่วยให้เรามีความเข้าใจที่ถูกต้อง และมีวิธีการในการตัดกามราคะ ปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมเช่นการนั่งสมาธิการวิปัสสนาจะช่วยฝึกสติพิจารณาไตรลักษณ์และละกิเลส รักษาศีล การรักษาศีลโดยเฉพาะศีลข้อ 5 จะช่วยให้เราห่างไกลจากกามราคะ ทำบุญ การทำบุญการช่วยเหลือผู้อื่นจะช่วยให้จิตใจผ่องใสลดความโลภความโกรธและความหลง ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ฟุ่มเฟือยจะช่วยให้เรามีความสุขที่แท้จริง ไม่ยึดติดกับวัตถุและกามราคะ ข้อควรระวัง การตัดกามราคะนั้นต้องใช้เวลาความอดทนและความพยายามไม่ควรใจร้อนหรือคาดหวังผลลัพธ์ที่รวดเร็ว การตัดกามราคะนั้นไม่ใช่การกดขี่หรือทารุณกรรมตัวเอง แต่เป็นการฝึกฝนสติพิจารณาไตรลักษณ์และละกิเลสเพื่อความสุขที่แท้จริง